สวัสดีครับ ผมเฮียคิม Open Road นะครับ รถคันใหญ่ที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะครับ เป็นรถ ยอดนิยม อีกแบรนด์หนึ่ง แล้วก็เป็นราคาที่จับต้องได้ แต่ครั้งหนึ่งเคย ราคาแพงมากๆเลยนะครับคันนี้ ตัวนี้เป็น Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ตัวนี้เป็นตัว ดี ไฟว์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขับสี่ Full Time นะ เป็นตัว All Wheel Drive นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า แล้วก็กระจังหน้า Volvo นะครับ ลงตัว สวยงาม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Volvo นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ นะครับ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้า นะ อย่างที่บอกครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ แต่ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ห้า สูบนะฮะ ห้า สูบ แล้วก็สภาพโดยรวมดีมากนะครับ โครงสร้างเดิมหมด สี ไม่หัวน็อตอะไรไม่มีขยับเลยนะครับ โครงสร้างเดิมหมด คานหน้าเดิมหมด โอเค ในส่วนของด้านข้างก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับ ตรงรุ่นครับ Volvo เอ็กซ์ ซี นะฮะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ซีรีส์ยางก็เป็น สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตัวนี้แม็กขอบ สิบแปด ครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ ตัวนี้มีด้วยนะฮะ แหลกหลังคานะฮะ ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นไฟเบรก Volvo ครับ เอกลักษณ์เลยนะฮะ ก็จะเป็นไฟยาวๆนะครับ เป็น แอล อี ดี ซ้ายขวา นะ แล้วก็เป็นโลโก้ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ All Wheel Drive ดี ไฟ นะฮะ ส่วนฝาหลังนะครับ จะเปิดได้สองตอนนะครับ ตอนบนกับตอนล่างนะฮะ นี่คือตอนบนนะครับ ถ้าจะเปิดตอนล่างด้วยก็กดตัวนี้ นะฮะ คันนี้นะครับ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ มีเบาะสามตอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามารถโดยสารได้เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่นะฮะ เดินทางปลอดภัยแล้วก็เดินทางพร้อมๆกันหลายๆท่านได้เลยนะฮะ หรือจะพับเบาะแถวหลังสุดเป็นเก็บสัมภาระก็ได้นะฮะ แล้วก็ได้ลึกด้วยด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อ เราเข้ามาชมกันภายในนะครับ ก่อนที่เราจะรีวิวอย่างอื่น สิ่งที่โดดเด่นก็คือเบาะนะครับ เป็นเบาะ R Design นะครับ เป็นสีขาวชุดแต่งของเขานะครับ สวยนะฮะ สวยมากนะครับ สภาพดีนะฮะ โอบรัดกระชับนะฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูต่อ ส่วนเบาะ ส่วนเบาะคู่หน้านะครับ ก็เป็นเบาะ ไฟฟ้านะครับ memory ได้สามเบอร์สามระดับนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจสตาร์ทนะครับปกตินะเดี๋ยวเราผมสตาร์ทดู โอเค นะฮะพวงมาลัยนะเป็นพวงมาลัยลายไม้นะฮะแล้วก็มี multifunction เป็นระบบ cruise control อันนี้แดชบอร์ดในส่วนของการปรับ ระบบต่างๆของ Volvo นะฮะ ส่วนความระบบความปลอดภัย จะอยู่ด้านนี้เป็นตัว P นี่เป็น parking นะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับอันนี้เป็นตัวล็อกเด็กนะครับกระจกอันนี้พับกระจกนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเกียร์ Auto ครับ เป็นเกียร์ Auto อ่า กำลังสูงสุดหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแรงม้าไม่ต้องห่วงครับกำลังเหลือๆครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับซ้ายขวาตรงเสานะครับแล้วก็มีด้านหลังอีกนะครับแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับและส่วนของเบาะนะครับก็นั่งสะดวกสบายนะฮะ นั่งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับได้ทั้งสามตอนนะฮะ ไปยังไงกันบ้างครับรถ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับที่ผมรีวิวไปนะฮะใครอยากได้เป็นเจ้าของนะรถรุ่นนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับอ้อลืมบอกไปครับเจ้าของ เป็นนายแพทย์ดังนะเป็นหมอดังจากบ้านเราเลยนะครับแล้วก็ service ตามระยะตลอด รถสภาพดีนะครับ รถมือเดียวด้วยนะครับคันนี้ อ่าท่านใดอยากเป็นเจ้าของนะครับ มาที่ OpenRoad Thailand ของเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งขาเข้ามาไม่ถูกไง add ไลน์มาที่ แอท OpenRoad Thailand เพจ Facebook OpenRoad Thailand YouTube Channel OpenRoad Thailand มาไม่ถูกไง add ไลน์มานะครับมาถามเราได้เดี๋ยวเราส่ง location ให้นะฮะสุดท้ายนี้เฮียคิมนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ